สาดส่องสายตาจนแขนขาลาลอยหอดเพชรหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละนอ ผู้เคยนั่งท่าน้องคืนหันมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี้นอรออายบ่เห็นกระสาดกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกอ่อนคือก้อนที่ขาดไปลอยสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปอนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คนเคยให้ แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้เจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้เจน้องจนสั่นสายลมเวิร์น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 หนาวสะบัดอยู่เรื่องหาดวันพี่ไอ้บ่สนใจต่อมาวาสนาโน้น้องเป็นสำนักเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยลมหักนะ แต่บ่ไปยังศาสนาของเฮามันดอยไอ้ไปลอยลอยทิมนางน้อยไม่คอยห้ามพรบ่คือตอนละอากไอจะมากไอจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดออตอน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 นำเขา ยังไงจ้า อยากเศร้าลำคืนเมื่อบานแต่ยังมีงานทางหารออยู่ที่สู่แห้งไว้บ่นอใจคือบ้านหอน้ำตาไหลผู้บ่ลำบ่แลบ่สู้น้องคอยละน้องคอยทาอยู่ให้คืนมาอยู่ แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายเขาบอกว่าไล่เด้อลาลืมง่ายฝ่าพ่อพาหัวเป๋สีสเกตบ้านนอกมาห่างมาไล่ลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกาสิทาถ้าตายเป็นหมาน้องกาสิกอดเพียเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 ละมาเด้อมาอายมาฟังน้องแม่นโอ้ลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนของใจให้คืนคงให้คืนคงเอ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ อาทิตย์ขึ้นฝั่งไกลในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวคงเจียมเมื่อนี้คนรักลา ยืนเพิ่งพาเหลือแค่กาย ที่ไม่จอยบ่สมรองมองหา คำสัญญาบ่มีความหมาย จักหน่อยให้ว่าสิฮักดังภาพเขียนสีบ่ลบหอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อค่ะ ยืนคอยท่าวิวยังพาแสงขึ้นยามเด่นเห็นแนวปวดร้าวมันเจ้าอยู่ใจเอิ้นน้องไว้มีไหมคนแทนเอิ้นว่าแฟนมันกันเรื่องลาคนมาหาน้ำตาย้อยหลังเขาบังให้เราผสมน้องหาแทงยังไงจ้า ตาวันแดงโอรักกันไป ผ้าแต้มสดใสบอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักหายถ่ายรูปบ่เป็นท่า ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มผาเห็นไหมบางหน้าง่ายแท้นอใจชายหมดความหมายคือหมอกคือแสง ความหาอ่อนแหงมันลาลอยทางใจ ภาพเขียนสีสร้างวันที่บ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไป คนผิวคมกันเอาไทยน้ำตาไหลพังยาวยาวจากพี่น้องจ้า ลมหนาวตำหัวใจเต้นละลมหนาวตำหัวใจเต้นละความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ทั้งพุงอันกว่าเจ้าเจ้าหนาวหัวเติมใจกันมีคนกอดกันละให้โลกคนหูยืนเคียงคู่เจ้าปีมันช้ำใจใจดำช่างดำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเออ ไปกันต่อก็แล้วกันค่ะพิเศษคุณแม่ดานาเวทีก็แล้วกันเด้อจ้าเด้อ ว่าปีจ้า ยกย้ายใจสะโพกไปน้ำกันในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะ อายเอินลาน้องยืนน้ำตาหลัง อายเอินสั่งน้องยืนน้ำตาไหล หลงรักพี่เทให้สุดหัวใจ เจ้าวันไหวย้อนไผจังลืมงานสุดเส้นทางหาเขาละบ่อาย หรือเจ้าหมายเขียมซ่อนแต่ผู้สมน้องเป็นสาวชาวนาป่าโคนตม มาตกหล่นคาลมผู้หลอกลวง แม่จ้า คิดฮอดตอนเดินควงอายเคียงบาคิดฮอดคำสัญญาอายว่าหวานให้หมดใจอายหมดรักเลยจากกัน หรือสวรรค์สรรสร้างที่มันเบียงเทียงหน้าหน่อยบ่สมพลกระเดาใหญ่เทียงหน้าหน่อยบ่สมพลกระเดาใหญ่ใส่บ่สมลีตอนลีตอนเลยบ่ได้หมูป่า คือจังกาบ่สมทองหน้าทางเขาบ่งามห้องหวงบ่าวพี่ใจก็คือดามแม่เจ้าห้ามหักเข้าสันบ่พี่น้องกับพ่อสำนี ที่ได้ดอกสำเขาทิมโลดเจ้าเหยียบย่ำลงตมนอกบ่สมใจงามเบาพี่ชายผู้รวยโล แม่จ้า น้องหักเจ้าหลายๆให้หมดหัวใจสาวนาคนซื้อ อายคิดโทษแน่เด้อว่าฉันรักเธอนะปันหินเบิร์นเตอร์ถึงวันอายนั้นปล่อยมือ ถึงวันอายนั้นปล่อยมือคนอื่นเพื่อน้องคงลืมได้ลง เชื่ออย่าว่าหัวใจทุ่มเทกับเขาคักหลายบทมาเจ็บก็เมื่อตอนสุดท้ายเจ็บจังๆเหมือนน้ำทางกลางใจ น้ำตาไหลรู้โตนเจ้าของบ้าน พลาดบ่ได้แม่นพวง แฟนก็เป็นแฟนเพิ่น สู้ก็เป็นสู้เพิ่นน้องได้เอิ้นแค่หน้าแฟนเก่าขอบคุณบทเรียนความเหงา ขอบคุณบทเรียนความเหงา น้องนับถืออายเป็นผู้สอนเฮาที่ชารักเราได้เอซีลาลา ไปวางวางน้ำเข้าสาพีไปวางวางน้ำเข้าสาพีอีกสักปีแล้วอายแล้วอายหนอน้องจังสีเหลืองเคยสูญเพิ่มก็ย้อนว่าเชื่อเอาหลายเขาเลยย้อนหัวใจทิมลงนอตมจอยลงตมแล้วก็ยับย้ำซ้ำต่อเอาละเนาะบัดนี้ก็พอแล้วพี่จ๋า โบกมือลาให้มันลืมความช้ำก็จะจำก็คนมาเล่น ระวังกำเวรสีน้ำเมียระวังกำเวร ไว้เด้ออาย ไปกระตองแล้วกันจ้า วัยรุ่นสารคามส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า ลุกขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ยีแลมอีตัวสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวต่อย้อนไปอายุแก่ได้ไว้จะพอดี พอทุ่มตรงอะไรคงเคียงกายทักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายามราตรียายแหลมโซพีก็ออกมาตีเต้นลำ ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปีไปพอทุกคืนก็ต้องมายืนราเรงอะไรรำคำเพลงเพลงจังหวะดีดี มายากายสายเอวก็ดีซ้ายที่ขวาที่เด็กขึ้นละที่กะตา โอ้ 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 ฮะโอ ฮะโอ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  ละนา เจ้าพี่น้องเจ้า เฮ้ ฮอนบ่เจ้าฮอนบ่ บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกระเจวแววสาใจน่าจะดูก็ไปที่พัทยาบ้านโพ ขอเบิ้งเอวสาวๆด้านหน้าเวทีแน่จ้า โยกเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ยายแหลมแกเล่า ผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกระเจวแววสาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพันโท ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ เสียงปรบมือสดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะเด้อ Thank you ชิคโกแลตนะจ๊ะ <laughs> อัน
ไม่หยังเกาะ
Thank you ชิคโกแลต
เออพวกเข่าทาไปหมอนอิง ไปเอาผงสาหัวกับสบู่ อิงอ่อนไม่น้อง
โอ้ย
นะ
เป็นสิว่าเหือมแตกหลาย
เปียกเปื้อนแล้ว
โอ้ยเนาะข้างล่างน่ะก็คือสิบ่เปียกซ้ำข้างบนดอกมึงส่งอ่ะ
บ่ เปียกสตี้ทั้งพี่ซักแล้วซักอีกกี่พี่
โอ้ยเนาะ ฮ้อนบ่จ้าฮ้อนบ่ ป้าทั้งเทิงนี่คือห่อนคักแท้ อาบน้ำได้บ่ได้เนี่ย
จ้า
คุณน่ะ
ไปเอาสบู่มาถูแล้วเลย
<laughs> ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะเด้อ ค่ะอีลาค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะบ่มีไผบ่ฮู้ดอก <laughs> แม่นบ่จ้าฉายากะลิงหน่อยล่ะจ้า
แบ่น้อยสันดอก
โอ้ยมันมีหลายฉายาแหม่
นี่คือหลายสายาจ้ะ
จากเป็นผู้ใดตั้งให้
<laughs>
ผู้หนึ่งกะแบ่น้อยผู้หนึ่งกะลิงน้อย
จ้า
เดี๋ยวจังน้อยกับผู้นั้นผู้นี้มาตั้งให้
จ้าดีเหมือนนั่นล่ะ
คนอีหยังเกิดมา33ซื่อพุ่น
ก็คนผู้ดีเนาะ
เนาะ
<laughs>
<laughs> ที่แรกนึกว่าแต่เพิ่นเหย้าอันนั้นรถแห่แล้ว
เออ
บ่เห็นมาช่วงเซ็กเศร้าแหม่
เออพนน้องก็ลูก นี่เพิ่นกำลังไหลเข้ามาอีกอยู่นี่
แม่น มวนบ่วังเศร้านั่นพี่น้องมวนบ่จ้าเทิงรถแห่เทิงวงใหญ่ เหือแตกเหือแตนเบิดละเนาะบางส่งเนี่ย แต่หมอลำร้องซื่อๆก็ยังเหือแตกเหือแตงขย้อนพี่น้องเนาะ เต้นรถแห่เทิงเต้นรถแห่เทิงเต้นหมอลำ
จ้า
อุ้ยก็สิว่าหนูฝอยหลายซะล่ะ
<laughs>
<laughs> ก็หยอกกันแน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะอีหลามาทางสารคามก็อบอุ่นคือเก่าล่ะจ้า
จ้าเมื่อคืนเหรียญยี่ใสจ้า
บ่ละบือพ่อ
มือนี้เด้
ว่าปี
ลองซื้อๆนี่แหละ
โอ้ยเนาะไปกันต่อกันแล้วกันค่ะเอากับพามวนต่อตัวพ่อ
ไปใส่เอก เอ๊ะว่าสิไปต่อ
มาบอกติดขาจุนี่พ่อสิว่าอีหยังจักว่าจังแม่นมันเว้าอีหยังอะ
ทำงาน